สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ ประจำเดือน กุมภาพันธ์ค่ะ เรามาดูดวงซิว่าดวงชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างด้วยไพ่อะไร The Food Tarot กันเลยนะคะก็ ขอบคุณสำหรับแฟนๆที่เข้ามาดูดวงใน วันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วดูสิคะว่า10ใบและคำอธิษฐานจากดวงดาวจะแม่นยำสักแค่ไหนนะคะ โอ้โห Page of Air คือนางฟ้านกกำลังกางปีกนะก็จะบ่งบอกถึงว่า อากาศ air condition ที่บ้าน นะคะอาจจะซื้อแอร์เข้าบ้านใหม่ อาจจะติดแอร์ที่บ้าน อาจจะซ่อมแอร์ ที่บ้านก็ได้นะคะ หมายถึงอากาศที่ต้องล้างทำความสะอาดแอร์แล้วจะมีโชคมีลาภนะคะ Queen of Fire นะคะ คือผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสวยมาก นะคะ ต้องย้ำว่าเป็นผู้หญิงที่สวยมาก คือเธอสามารถหาเงิน ได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ เธอเป็นคนรวย เธอเป็นคนมีทรัพย์ หรือคุณกำลังรอความช่วยเหลือจาก เศรษฐีนีผู้หญิงคนนี้ได้นะคะก็เธอเป็นคนหาเงินเก่ง นะคะ แล้วเธอก็มีอสังหาริมทรัพย์ ตอนนี้เราอาจจะอยากจะซื้ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับที่ดิน อาจจะซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับคอนโดก็ได้ ซื้อทรัพย์ที่มีราคาแพงๆ นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วย นะคะ ใครที่ว่ามีเงิน ดูใบต่อไปสิไพ่ของคอ คือเป็น คอยังไม่ถึงการสื่อสารที่เกี่ยวกับอะไรที่เป็นออนไลน์นะคะ ถ้าเรากำลัง เราจะมีใครติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาในเรื่องอะไร ในเรื่องของหน้าที่การงาน จะมีคนโทรมาไปสัมภาษณ์งานพอ นะคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานแน่นอน ย้ำแม่นๆนะคะ ใครที่ ให้รับโทรศัพท์ดีๆ นะคะ การติดต่อสื่อสารกับคนรักเก่านะคะ กับเจ้านาย กับเพื่อนร่วมงาน กับเพื่อนเก่า มันมีการติดต่อกันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ของสี่ of Fire นะคะ ถามว่าเราพอใจไหมนะคะ ช่วงนี้ ยังไม่ค่อยพอใจในงานที่เราทำนะ เรายังไม่พอใจ เรายังไม่พอใจในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราทำ เพราะอะไรมะ เพราะว่า งานที่เราทำเนี่ย มันยัง มีปัญหาที่เราต้องแก้ไขในเรื่องหน้าที่การงานอยู่ไพ่ของคอนะ ไพ่ของห้า of Flight นะคะผีเสื้อโบยบินนะ คือความรักสรุปเป็นยังไงบ้างดิฉันรู้ว่าความรักไม่ค่อยดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูมันหมายถึงการ ห่างไกลกันนานๆเจอกันทีหรือว่า บางคนก็ ยาวเลย นะคะเป็นโสดยาวเลยกว่าจะได้แต่งงานก็โอ้โห ยาวไกลนะคะในเรื่องของความรักเนาะไพ่ของม้า Ace of Flight ดูแล้วว่าม้าเป็นยังไงม้าบิน คือว่าไพ่ของม้าเนี่ยการเดินทาง นะคะรถยานพาหนะให้โชคซื้อรถใหม่ถอยรถป้ายแดงใช่ไหมในเดือนกุมภานี้ไหว้รถขอรถคันขาวจะให้โชคเราเกิดขึ้นเนาะ ไพ่ของสาม of Flight นะสาม of Flight ไพ่ของเรือ นะสาม of Flight หมายถึงว่าเรือ ลำหนึ่งกำลังล่องลอย นะคะก็แสงเทียนแสงสว่างนะคะ คือถามว่าดีไหมก็คือให้เราสวดมนต์ให้เรานั่งสมาธินะคะดวงเราก็จะดีแล้วถวายเทียน นะคะมันมีการเป็น partnership มันมีคนที่เข้ามา ซื้อหุ้นก็ได้เดี๋ยวถามว่าซื้อหุ้นเก็งกำไรเราจะได้กำไรไหมดิฉันดูว่าเราจะได้กำไรในการซื้อหุ้น ในการทำ business เราจะได้กำไรอย่างแน่นอน ไพ่ของ The World สุดท้ายไพ่ The World เป็นยังไงบ้างขอแสดงความดีใจด้วยถ้าซื้อโชคซื้อหวยจะถูกหวย ชิงโชคเป็นเงินก้อนใหญ่อาจจะโอ้ถูกรางวัลที่1ถูกรางวัลที่2ก็หรืออาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆเป็นช่วงนี้มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะเฮงๆรวยๆเงินแสนเงินล้าน เดือนเนี้ย นะคะ